สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเชอริน Channel ครับ อยู่กับเกม GTAV FiveM ในเซิร์ฟของ โฟร์ อีเวอร์ City ครับ ขั้นตอนแรกเข้าเกมมาก็แต่งตัวครับ แต่งองค์ทรงเครื่องกันก่อนนะ ก็เลือกทรงผมก่อน อืม แบบนี้ไหม แบบนี้ ยังไงดีนะ โทโมฮอค ถักเปีย dreadlock เฮ้ย ผมตั้ง ผมแบน dreadlock เลือกยากนะ เดี๋ยวผมเอาทรงธรรมดาธรรมดาแล้วกันครับ รอรอชิวๆ เลือกทรงผมก่อน โอเค ทรงนี้แล้วกัน ประมาณนี้ ไม่เอา คิดก่อน <laughs> เฮ้ย ทรงนี้ก็เท่นะเนี่ย เฮ้ย เอาละ อยากเป็นคนธรรมดาครับ ทรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวเลือกแบบหน้าก่อน เอารอๆหน่อย เพราะว่าให้เหมือนหน้าตา คนเล่นนะ หน้าตาคนเล่นหล่อก็ต้องแบบหล่อๆนิดนึงครับ สีผมเอาออกสีแดงๆหน่อยครับ อ่ะ เลือกเสื้อก่อน ตอนนี้ มาเลือกรองเท้าครับ ไอ้แว่นคู่นี้ก็สวยดีนะ แต่ผมอยากจะใส่แบบไนกี้อ่ะ อยากได้ไนกี้ครับ เฮ้ย แบบนี้ก็สวย ได้ละ โอเค แต่งตัวต่อ เร็วๆไป ตรงนี้ครับ โอเค ได้หมวกแล้ว ได้แว่นละ นาฬิกาเหรอ นาฬิกาผมต้องสีทองทองดิ โอเค สีทองแล้วกัน นาฬิกาสีทองครับ แล้วก็ แต่งตัวมีหมวกครับ มีแว่น แล้วก็มีกระเป๋าเป้ สะพายข้างครับ ก็เลือกนิดนึง นี่ครับ กระเป๋าเป้ผมครับ เขาไม่ใช่เรียกกระเป๋าเป้ดิ เขาเรียกสะพายข้างใช่ไหม ตอนนี้ก็แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยครับ เราจะไปเดิน เล่นชมเมืองชิวๆกันก่อนครับ ต้องบอกตรงนี้ครับ เพิ่งเคยเล่นนะครับ GTAV FiveM เนี่ยครับ ในเซิร์ฟของ Forever City ครับ ไม่แน่ใจผมเรียกชื่อเซิร์ฟเขาถูกหรือเปล่านะ โอเค เดินไป ชมวิวก่อน ชมเมืองกันครับ เมืองนี้ก็เพิ่งเปิดใหม่ครับ ไม่แน่ใจว่าอะไรอยู่ตรงไหนบ้างครับ เพราะผมก็ไม่เคยเล่นนะ เดินชม เมืองเท่ๆ ชมความหล่อไปก่อน นี่อ่ะ เสื้อด้านหลังมีลายหัวกะโหลกครับ แล้วก็มีดอกสีชมพู รองเท้าไนกี้ครับ สีฟ้ากับสีชมพูตัดกันครับ หมวกแล้วก็แว่นก็โทนดำแดงครับ แต่งตัวโทนดำแดงครับ เป็นสีที่ชอบอยู่แล้วครับ เดินหล่อๆใต้สะพานครับ ก็ยังไม่รู้จะไปทำอะไรนะ เดี๋ยวเราจะต้องไปหาเงินครับ อาจจะเลือกไปทำงานอะไรสักอย่างหนึ่งครับ มาเรามาสุ่มกล่องกันดีกว่าครับ สุ่มกล่องได้นมมาละ อันนี้ได้ <laughs> สุนัขครับ กล่องนี้ได้อาหารชุดครับ กล่องนี้จะได้อะไรมาลุ้นกัน ได้นมครับ นมกล่องนะ เฮ้ย ได้ไก่ครับ ได้เนื้อไก่น่องไก่ โอเค โอเคครับ ของก็จะอยู่ในกระเป๋าเราประมาณนี้ เอ่อ ไปเรื่อยๆ ยังเล่นไม่เป็น <laughs> ไปดีกว่า เฮ้ย ตู้อะไรอะ เฮ้ย มีลอตเตอรี่ด้วยครับ มีหวยให้เล่นด้วย แน่นอนอะเครื่องจำหน่ายหวยครับ รู้สึกว่าจะราคา ห้าร้อย นะ แต่เรายังไม่เล่นละ <laughs> เสียดายตังค์ เก็บตังค์ไว้ทำอย่างอื่นก่อนครับ เรื่องหวยไว้ที่หลัง นี่จะเป็นจุดที่จะไปทำอาชีพครับ มีเลี้ยงแมวเลี้ยงเด็ก ก็อันนี้เลี้ยงหมาครับ ไอตอนแรกมันไม่ใช่เลี้ยงแมว ผมพูดผิด นี่ครับ เลี้ยงเมด นี่ครับ อาชีพแรกของผมครับ เลี้ยงสุนัขครับ ห้าตัว ก็ให้อาหารมันครับ แล้วก็ดูแลไม่ให้มันเจ็บไข้ได้ป่วยครับ ก็เดินเล่นกับมันไปเรื่อยๆ <laughs> อาชีพแรกเลยเหรอเนี่ย เลี้ยงหมาครับ น่าจะพันธุ์อะไรเนี่ย มันน่าจะมีชื่อพันธุ์นะ แต่ผมไม่รู้ <laughs> คล้ายๆชิสุอะ เฮ้ย เจ้าหมา อย่าไปดื้อสิ เจ้าอะอยู่นิ่งๆ มาอยู่กับเพื่อนเจ้านี่ ไอ้ดำ เดินตามมา เดินตามมา อ้าว มันไม่เดิน มันโซนนั่นนะหมา มันจะเล่นน้ำหรือเปล่าเนี่ย อ้าว น้ำ โอ้ ลงไปจุ่มน้ำละ เอ้ย ไอ้ตัวนั้น ลงไปจุ่มน้ำนะครับ โอ้ มันขึ้นมาแล้ว นึกว่ามันจะตกน้ำ เออ เดี๋ยวเราต้องซื้ออาหารให้มันนะ เวลามันหิวครับ เฮ้ยตัวนั้นไปนู่นแล้วกลับมาไอ้ตูกลับมา นี่เดี๋ยวเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนอุ้มเดี๋ยวโดนอุ้มลูบหัวหน่อยดิ <laughs> เฮ้ยไอ้ขาวมานี่ไอ้ขาวอย่าออกไปไอ้ขาวอย่าออกไป มานี่ไอ้ดำไอ้ดำหมุนไอ้ดำหมุน ไอ้ดำหมุนไอ้ดำหมุน มึนหัวไหมน่ะ ไอ้ขาวมาแล้วไอ้ขาวมาแล้ว ไอ้ขาว มีขาว สองตัวปะดำสองแล้วก็เทาๆหนึ่งครับเฮ้ยนี่ไง <laughs> มันหิวแล้วเราซื้ออาหารก่อนอาหารหมา ซื้อไปเลยตังค์เรามีอยู่ ให้อาหารมันไปโอเคให้ละ มีตัวไหนหิวอีกไหมจ้ามีใครหิวอีกไหมจ้าลูก ลูกน้อยผู้น่ารักไอ้นี่ไปเล่นของอีกไปเล่นของคนอื่นเขาไป ชอบไปลื้อของเขาน่ะนั่นน่ะไอ้นั่นไปแกะไปแกะ ไอ้นั่นจะเข้าประตูไปละเอ้ยไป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 หนีหนีหนีเอา <laughs> นั่นน่ะไปนู่นอีกแหละโอ้จะไปยุ่งกับของเขานะลูกไป เฮ้ยไป อย่าไปขี้ไปเยี่ยวเรี่ยราดเขานะลูกไปอย่าลงน้ำอย่าลงน้ำไปทางนู้น ไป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 ชิวชิวอย่าลงน้ำเดี๋ยวตัวเปียก เดี๋ยวขายไม่ได้ราคาลูก ไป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  พวกนี้ซนจริงๆครับดื้อซนจริงๆ เอ้ยจะลงน้ำอีกแล้วไอตัวขาวไปแล้วไอตัวขาวไปแล้วไปละไอตัวนั้นไปแล้วเอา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 อย่าหิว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 ป้อนอาหารครับ หิวป้อนอาหารครับ มีใครหิวไหมลูกมีใครหิวไหมพ่อซื้ออาหารให้ก่อนนะ โอเคไอตัวนั้นจะไปเล่นน้ำอีกแล้ววิ่งตามมาวิ่งตามพ่อมานี่ เร็วๆวิ่งตามมาวิ่งตามมาวิ่งตามมาหิวแล้วลูกเอาเอาไปกินจ้า ไอตัวนั้นหิวแล้วเอาไปกินจ้า เอาลงน้ำไปเล่นน้ำอีกแล้ว เดี๋ยวปอดบวมเอาเอาจะให้อาหารก็ไม่กินอีกเออเอาไป เอาหิวหิวก็ไปสิลูกเอาไปกิน เดี๋ยวลูกก็จะขายได้แล้ว พ่ออุตส่าห์ประคบประงมมานี่วิ่งเล่นกับพ่อดีกว่าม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 าวิ่ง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  มาเลยมาวิ่งเล่นกับพ่อดีกว่าจะเล่นน้ำจะเล่นน้ำ อ่ะซื้อของก่อน ตุนก่อนตุนอาหารไว้ก่อนนะ <laughs> น่ารักดีเหมือนกันนะ เลี้ยงหมา แต่งตัวแบบโคตรฮิปฮอปแล้วมาเลี้ยงหมา โอ้ย ไม่เข้ากับชุดเลย พ่อหิวแล้วลูก พ่อขอกินหน่อยละกัน พ่อก็หิวเป็นนะ นั่น ไอตัวนั้นหิวละ หิวละ หิวละ เอาไป เอาไปกิน เฟ้ง ไอตัวนั้นก็หิว ไอ้ดำ ลูกพ่อ มากินไป มากิน มากิน อย่าหนี อย่าเดินหนีดิ เออ เอาไปกิน น่าจะใกล้ได้แล้วครับ ใกล้จะเอาไปขายได้ละ โอเค เอามานี่ ไอตัวขาว ไอขาวลูกพ่อ กินอาหาร เออ เอาไปกิน ดีมาก อย่าดื้ออย่าซนนะลูก เอาไอ้นั่นไปเล่นน้ำอีกแล้ว จะไปเล่นน้ำทำไม ไอ้นั่นก็จะไปเข้าบ้านคนอื่นเขาอีก ซนจริงๆ ไอ้นั่นเล่นน้ำละ ไอ้ตัวเทาเล่นน้ำครับ เอาไป ให้อาหารไป เอ้ย ขายได้แล้ว ขายได้สี่ตัวแล้วครับ จังหวะนี้ เหลืออีกหนึ่งตัว เมื่อไหร่เองจะหิว ไอ้ขาว อย่าเดินหนีพ่อลูก จะเดินไปไหน เอามา มากินอาหารซะ จะได้โตเต็มวัยสักที โอเค เรียบร้อยครับ เราเลี้ยงหมาทั้งหมดห้าตัวครับ ตอนนี้ก็พร้อมขายละ เดี๋ยวเราจะเก็บหมาพวกนี้เข้ากระเป๋าครับ <laughs> ไม่แน่ ไม่น่าเชื่อครับ ไม่ ไม่ใช่ไม่แน่ ไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อว่าจะเก็บใส่กระเป๋าได้นะ ไปเก็บ พูดไปพูดมาลิ้นพันกันซะแล้วครับ นั่นไง เก็บใส่กระเป๋าละ ไปลูกไปอยู่ในกระเป๋าพ่อ เดี๋ยวพ่อจะเอาหนูไปขาย จริงๆพ่อก็ไม่อยากจะเอาหนูไปขายหรอก แต่ว่าพ่อต้องใช้เงินนะนะ เจ้าก็ไปขายซะเถอะ มานี่ ไอ้เจ้าขาว มานี่ จะหนีไปไหน ไป อ้าว ตอนนี้เราก็เลี้ยงหมาห้าตัวเสร็จแล้วครับ เราก็จะกลับไปสู่เมืองของเราเพื่อจะเอาเจ้าหมาน้อยผู้น่ารักห้าตัวนี้ไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินครับ ก็เป็นอาชีพแรกของเราในเมืองนี้ครับ Forever City นั่นเอง แล้วเราจะวิ่งทำไมเนี่ย ไม่เหนื่อยหรือไง ไป กลับไป มันขายไม่ได้ ตรงนี้มันไม่ใช่ที่ขาย ไปกลับเมือง ต้องบอกว่าเล่นไม่เป็นนะ เพิ่งเคยเล่นนะครับ ไป กลับเมืองดีกว่า ไปเจอกันในเมืองครับ โอเค กลับเข้าสู่เมืองเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเอาหมาทั้งห้าตัวไปขายนะครับ ก็ได้เงินเท่าไหร่เดี๋ยวจะมาอัปเดตกันใน part หน้าครับ part หน้าจะ ไปทำอาชีพอะไรครับ ติดตามกันนะครับใน forever City ครับ เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ